สวัสดีค่ะ เรียนภาษาไทยประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับครูปิยณีหลวงนันมาแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเตรียมพร้อมดีไม่มีปัญหา เรื่องการอ่านพยัญชนะอักษรกลาง คาบเรียนที่สอง ตัวชี้วัดสำหรับหน่วยนี้นะคะ บอกและเขียนพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และเลขไทยได้ เมื่อคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องพยัญชนะทั้งสี่สิบสี่ตัวไปแล้ว ยังจำกันได้หรือเปล่าคะ ในวันนี้ครูต่อจะพานักเรียนไปรู้จักกับพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวกันให้มากขึ้นค่ะ พยัญชนะในภาษาไทยถูกจัดแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่ดังนี้ค่ะ อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีพยัญชนะใดบ้างที่อยู่ในอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ พยัญชนะอักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว ดังนี้ค่ะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา และตอประตักค่ะ การอ่านออกเสียงพยัญชนะอักษรกลาง อ่านได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนอ่านตามครูต่อเลยนะคะ ก อ่านว่า ก อ ก จ อ่านว่า จ อ จ ด อ่านว่า ด อ ด ต อ่านว่า ต อ ต บอ อ่านว่า บอ อ บอ ปอ อ่านว่า ปอ อ ปอ อ อ่านว่า อ อ อ ดอ อ่านว่า ดอ อ ดอ นักเรียนสังเกตด้วยนะคะ ดอชฎา และดอเด็ก เราจะออกเสียงเดียวกันค่ะ ออกเสียงว่า ดอ อ ดอ ตอ อ่านว่า ตอ อ ตอ เช่นกันค่ะ ตอประตักกับตอเต่า เราก็ออกเสียงเดียวกันนะคะ เราอ่านว่า ตอ อ ตอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนจำอักษรกลางทั้งเก้าตัวได้หรือเปล่า ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนการอ่านพยัญชนะอักษรกลางทั้งเก้าตัวมานะคะ ในคราวหน้าครูต่อจะพานักเรียนไปรู้จักกับพยัญชนะอักษรสูงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ